วันนี้วันดี วันนี้วันดีเลิกงามยามดี ผู้ใหญ่บ้านนำเองเลยวันนี้ผู้ใหญ่บ้านเรานำเองเลย ครับทำความสะอาด นี่ อากาศก็ดีด้วย วันดีวันดีอากาศก็ดีฮะ คนละไม้คนละมือ
จุดไฟไม่ใช่บอกนี่มันเดี๋ยวไปใส่ตรงนั้นเลยเอาไว้นี่ตัก
โอ้หมอกมีหมอกด้วยหมอกบ้านทุ่งวัง
มีหมอก
บรรยากาศได้เลยเนาะ หมอกเลยเหมือนอยู่บนดอยเลยอ่ะ ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ไปประกวด ประกวดแล้วนะ
จะถ่ายเอาขวดเหล้า
หมู่บ้านดีเด่นหนู
ดีเด่น
โอ้หมอกหนาแท้
ก็ใหญ่ก็ใหญ่โตน
บ้านเรามันไม่ได้มีรถ ขนขยะก็ต้องเผากันอย่างนี้แหละ หนู โอ้ใครจุดประทัด
ตามตัวเลย
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง ภาพหน่อยสร้างภาพหน่อย สร้างภาพหน่อยเลยสร้างภาพหน่อยเลย หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
ไปดูเขาขายของป่ะ
ปานมาถ่ายนี่หน่อยปาน
อะไรจ๊ะ แม่เขียวบอกถ่ายภาพให้หน่อยนะครับ จะฟันคอหมา <laughs> เออ
ดีไทยคิว แต่กบาลที่คิวที่เก้
เออนู่น เออผัวไม่ทำก็เมียทำหน่อยวะ
เออ
<laughs>
ตายรู้จะสมควรเมียมัน
เออนู่น
เออสร้างภาพ
เออผัวไม่ทำเมียก็ทำวะ โอ้ เนาะ อันนี้พูดเรื่องอะไรวะ โอ้จะใกล้กันเกินใกล้กันเกินเดี๋ยวห่างๆกันหน่อยวะโอ้ นี่ไง เดี๋ยวใครมาเอานี่ สร้างภาพหน่อยเด้อ เออ
ไม่ใครจังจังนอนไงเดินนะ
หนู
แล้วก็
เออ
จ้ามันเด้งเรื่อง
<laughs> วันนี้คุณยาย ได้ออกกำลังด้วยวันนี้ ได้ออกกำลังด้วย นู่ ต้องหาต้องหาสปอนเซอร์แล้วอย่างนี้
ครับคนขยัน เนี่ย
โล่งเลยวันนี้โล่งเลย ฮึบ